สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลัพธ์ การบวกลบคูณหารระคนกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ขึ้นมานะคะ เปิดไปแบบฝึกหัดที่ 10.1 ในหน้า 98 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันในหน้า 98 ถึง 100 เรามาดูหน้า 98 ค่ะลูก ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เราหาผลลัพธ์ เด็กๆดูนะคะ การหาผลลัพธ์นะคะของการบวกลบคูณหารแบบระคนเนี่ย มันก็คือใน 1 ประโยคสัญลักษณ์จะมีนะคะ สัญลักษณ์บวกลบคูณหาร ได้อยู่ใน 1 ประโยคสัญลักษณ์ ดูข้อที่ 1 ค่ะ เปิดวงเล็บ 250 บวก 150 ปิดวงเล็บ ลบ 100 เท่ากับช่องว่าง เด็กๆเห็นไหมคะ ในประโยคสัญลักษณ์นี้จะมีการบวกและการลบ ให้เด็กๆสังเกตว่าในวงเล็บนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บคือ 250 และ 150 การหาผลลัพธ์นะคะของโจทย์ปัญหาระคน ให้เราเลือกนะคะทำในวงเล็บก่อน ดังนั้นตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะคะ เราก็จะต้องเลือกทำจากในวงเล็บก่อน หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วค่อยดำเนินการหาผลลัพธ์ในวิธีต่อไป ดูตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ข้อนี้ในวงเล็บคือ 250 บวก 150 เราต้องหาผลลัพธ์ในข้อนี้ก่อนว่า 250 บวก 150 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ 400 ดังนั้นเรารู้ค่าผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วนะคะว่าได้เท่ากับ 400 เราจึงนำมาลบกับ 100 ดังนั้นคำตอบก็คือ 300 ค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่ 2 ค่ะ 250 บวกเปิดวงเล็บ 150 ลบ 100 ปิดวงเล็บ ทีนี้เราก็จะต้องทำในวงเล็บก่อนนั่นก็คือ 150 ลบ 100 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 50 ดังนั้นเอา 250 มาบวกกับ 50 ได้คำตอบคือ 300 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 เปิดวงเล็บ 90 ลบ 45 ปิดวงเล็บ บวก 20 เท่ากับช่องว่าง เราทำในวงเล็บก่อนคือ หาคำตอบ 90 ลบ 45 ได้คำตอบ 45 เอามาบวกกับอีก 20 45 บวก 20 ได้คำตอบคือ 65 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 90 ลบ เปิดวงเล็บ 45 บวก 20 เท่ากับปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง ทำในวงเล็บคือ 45 บวก 20 ก่อน ได้คำตอบคือ 65 นะคะ แล้วจึงนำ 90 มาลบกับ 65 ได้คำตอบเท่ากับ 25 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 100 บวก เปิดวงเล็บ 150 ลบ 80 ปิดวงเล็บ เท่ากับช่องว่าง เช่นกันนะคะ 100 นะคะ ตัวที่ยังไม่ได้อยู่ในวงเล็บ เรานำลงมาเขียนรอไว้ก่อนเลย ต่อมาเรามาดูในวงเล็บค่ะ 150 ลบ 80 ได้คำตอบเท่าไหร่ลูก ได้คำตอบ 70 นะคะ ทีนี้เรานำ 100 มาบวกกับ 70 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 170 ต่อมาข้อที่ 6 เปิดวงเล็บ 100 บวก 150 ปิดวงเล็บ ลบ 80 เท่ากับช่องว่าง เหมือนกันค่ะ เราก็จะต้องทำในวงเล็บก่อนก็ได้ เอา 100 บวก 150 ได้คำตอบคือ 250 ต่อมาเลข 80 เรานำมาเขียนลงไป เอา 250 ลบกับ 80 ได้คำตอบคือ 170 ค่ะ ข้อที่ 7 เปิดวงเล็บ 700 บวก 300 ปิดวงเล็บ ลบ 100 เท่ากับช่องว่าง ทำในวงเล็บก่อน 700 บวก 300 เท่ากับ 1,000 ลบกับอีก 100 นำลงมาเขียนเลยนะคะ 100 1,000 ลบ 100 มีค่าเท่ากับ 900 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 700 บวก เปิดวงเล็บ 300 ลบ 100 ปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง เรานำ 700 ลงมาเขียนก่อนเลยนะคะ และใส่เครื่องหมายบวกเอาไว้ ต่อมาหาผลลัพธ์ในวงเล็บ นั่นก็คือ 300 ลบ 100 ได้คำตอบ 200 700 บวก 200 ได้คำตอบเท่ากับ 900 ค่ะ ทันไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวค่อยย้อนคลิปกลับมาดูใหม่นะคะ หรือเด็กๆอาจจะคิดเองก็ได้นะคะ ใส่สมุดทดเลขเพื่อเป็นการฝึกตัวเองในเรื่องของการบวกลบนะคะ ต่อมาในหน้า 99 ค่ะ เป็นการคูณและการหารนะคะ ข้อที่ 1 เหมือนกันนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหาร เราก็จะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วค่อยดำเนินการขั้นต่อไป ต่อมาข้อที่ 1 ค่ะ เปิดวงเล็บ 10 คูณ 2 ปิดวงเล็บ หาร 5 เท่ากับช่องว่าง นำหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน 10 คูณ 2 ได้เท่ากับ 20 เอามาหารกับ 5 5 คูณกับอะไรได้ 20 คะ คำตอบก็คือ 5 คูณ 4 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 เปิดวงเล็บ 10 หาร 5 ปิดวงเล็บคูณ 2 เท่ากับช่องว่าง หา 10 หาร 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 5 คูณอะไรได้ 10 ก็คือ 5 คูณ 2 ดังนั้นเอา 2 มาคูณกับ 2 ได้คำตอบคือ 4 ค่ะ ข้อ 3 เปิดวงเล็บ 8 คูณ 3 ปิดวงเล็บหาร 6 เท่ากับช่องว่าง ทำในวงเล็บก่อนหาผลลัพธ์ 8 คูณ 3 ได้เท่ากับ 24 เอามาหารกับ 6 นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 24 คำตอบคือ 6 4 24 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 เปิดวงเล็บ 6 คูณ 3 ปิดวงเล็บหาร 9 เท่ากับช่องว่าง หาผลลัพธ์ในวงเล็บ 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 นะคะ หารด้วย 9 9 คูณอะไรได้ 18 นั่นเอง 9 คูณ 2 ได้ 18 ต่อมาข้อที่ 5 เปิดวงเล็บ 18 หาร 2 ปิดวงเล็บคูณ 3 เท่ากับช่องว่าง หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนคือ 18 หาร 2 2 คูณกับอะไรได้ 18 คะ คำตอบคือ 2 คูณ 9 ได้เท่ากับ 18 เอา 9 มาคูณกับ 3 ที่มีอยู่ในโจทย์นะคะ 9 คูณ 3 ได้คำตอบเท่ากับ 27 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 18 หารเปิดวงเล็บ 2 คูณ 3 ปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง นำ 18 ลงมาเขียนไว้ก่อนเลย แล้วก็เขียนเครื่องหมายหารไว้ ต่อมาหาผลลัพธ์ในช่อง ขอโทษค่ะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บ 2 คูณ 3 ได้เท่ากับ 6 นะคะ 18 หาร 6 นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 18 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 นะคะ เปิดวงเล็บ 9 คูณ 2 ปิดวงเล็บหาร 6 เท่ากับช่องว่าง เรามาดูค่ะ ในวงเล็บ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 เอาตัวเลข 6 ลงมาเขียนค่ะเด็กๆ เอา 18 หาร 6 นั่นก็คือ 6 คูณอะไรได้ 18 คำตอบคือ 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 ค่ะ 9 คูณ เปิดวงเล็บ 6 หาร 2 ปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง นำเลข 9 ลงมาเขียนก่อนเลยนะคะ ใส่เครื่องหมายคูณเอาไว้ ต่อมาในวงเล็บ 6 หาร 2 ก็คือ 2 คูณอะไรได้ 6 2 คูณ 3 ได้ 6 นะคะ ต่อมาเอา 9 มาคูณกับ 3 9 คูณ 3 ได้คำตอบคือ 27 ค่ะ ต่อมาไปหน้า 100 นะคะ หน้า 100 ในข้อที่ 3 ให้หาผลลัพธ์ ข้อ 1 โจทย์บอกว่า เปิดวงเล็บ 15 ลบ 5 ปิดวงเล็บคูณ 2 เท่ากับช่องว่าง เหมือนกันค่ะ เราหาคำตอบในวงเล็บก่อน 15 ลบ 5 ได้คำตอบคือ 10 นำ 10 มาคูณกับ 2 10 คูณ 2 ได้ 20 ค่ะ ข้อที่ 2 เปิดวงเล็บ 7 คูณ 9 ปิดวงเล็บลบ 15 เท่ากับช่องว่าง อ่ะ ดูในวงเล็บนะคะ 7 คูณ 9 7 คูณ 9 ได้เท่าไหร่ลูก 7 9 63 นำ 63 ไปลบกับ 15 คำตอบที่ได้ก็คือ 48 นะคะ ต่อมาในข้อ 3 เปิดวงเล็บ 18 ลบ 3 ปิดวงเล็บ หาร 5 เท่ากับช่องว่าง ทำในวงเล็บก่อน 18 ลบ 3 ได้คำตอบคือ 15 นำ 15 มาหารกับ 5 นั่นก็คือ 5 คูณกับอะไรได้ 15 คะ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ค่ะ ข้อที่ 4 เปิดวงเล็บ 18 หาร 3 ปิดวงเล็บ ลบ 5 เท่ากับช่องว่าง หาคำตอบในวงเล็บก่อน 18 หาร 3 ได้คำตอบคือ 3 คูณอะไรได้ 18 คะ 3 6 18 ดังนั้นเอา 6 มาลบกับ 5 คำตอบก็คือ 1 ค่ะ ข้อที่ 4 ใหญ่นะคะ หาผลลัพธ์เช่นกัน อ่ะ เรามาดูข้อ 1 18 ลบ 4 หาร 2 ข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 18 ลบ 4 เด็กๆก็ต้องหาคำตอบก่อนนะคะว่า 18 ลบกับ 4 ได้เท่าไหร่ แล้วจึงนำมาหารกับ 2 18 ลบ 4 ได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 14 14 มาหารกับ 2 จะได้คำตอบก็คือ 7 นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 18 ลบ เปิดวงเล็บ 10 หาร 2 เด็กๆก็ต้องหาในวงเล็บก่อนก็คือ 10 หารกับ 2 ได้เท่าไหร่คะ 2 คูณอะไรได้ 10 ก็คือ 2 5 10 ใช่ไหมคะ 2 5 10 ดังนั้นเอา 18 มาลบกับ 5 คำตอบที่ได้ก็คือ 13 ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ 9 ลบ 6 เด็กๆช่วยกันหาค่ะ 9 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 เอา 3 ไปคูณกับ 4 3 คูณ 4 ได้คำตอบเท่ากับ 12 นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 9 ลบ เปิดวงเล็บ 6 หาร 3 ปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ 6 หาร 3 ได้เท่าไหร่ ก็คือ 3 คูณกับอะไรได้ 6 คะ 3 2 6 ต่อมาเอา 9 มาลบกับ 2 ค่ะ 9 ลบ 2 ได้คำตอบคือ 7 ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ เปิดวงเล็บ 4 คูณ 3 ปิดวงเล็บ ลบ 8 เท่ากับช่องว่างหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน 4 คูณ 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 3 12 เอา 12 มาลบกับ 8 ได้คำตอบคือ 4 ต่อมาข้อที่ 6 เปิดวงเล็บ 4 คูณ 13 เอ้ย 4 ขอโทษค่ะ 4 คูณ 3 ปิดวงเล็บหาร 6 เท่ากับช่องว่างทำในวงเล็บก่อน 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 4 3 12 เอา 12 นะคะ มาหารกับ 6 นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 12 6 คูณอะไรได้ 12 คะคำตอบคือ 6 คูณ 2 นะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ เปิดวงเล็บ 12 หาร 6 ปิดวงเล็บบวก 4เรามาดูนะคะ 12 หาร 6 6 คูณกับอะไรได้ 12 6 6 อะไรคะ 6 2 12 เอา 2 มาบวกกับ 4 ได้คำตอบคือ 6 นะคะ ต่อมาข้อ 8 12 หารเปิดวงเล็บ 3 บวก 3 ปิดวงเล็บเท่ากับช่องว่าง หาผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือ 3 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 6 12 หาร 6 นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 12 คะ 6 คูณ 2 ได้ 12 ต่อมาข้อที่ 9 ค่ะ เปิดวงเล็บ 15 หาร 3 ปิดวงเล็บ ลบ 2 เท่ากับช่องว่างดูนะคะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน 15 หาร 3 นั่นก็คือ 3 คูณกับอะไรได้ 15 3 คูณอะไรได้ 15 คะ 3 5 15 นำ 5 มาลบกับ 2 5 ลบ 2 ผลลัพธ์คือ 3 ต่อมาข้อ 10 ค่ะ เปิดวงเล็บ 6 บวก 3 ปิดวงเล็บคูณ 4 เท่ากับช่องว่าง หาผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือ 6 บวก 3 ได้เท่ากับ 9 เอา 9 ไปคูณกับ 4 ค่ะ 9 4 ได้เท่ากับ 36 นะคะ เด็กๆใส่คำตอบลงไปให้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ